วันนี้เป็นวันสำคัญนะสำหรับวัดป่าสุคะโต เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิด ของหลวงพ่อคำเขียน ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่วันนี้ท่านก็อายุครบ 81 ปี แล้วก็คงจะมานั่งนะ อยู่ตรง อาสนะ ที่อยู่ข้างหลังอาตมา เพื่อจะได้สอนธรรม กับพวกเรานะเหมือนกับที่เคยทำตลอด 30-40 ปีที่ผ่านมา หลวงพ่อคำเขียนเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ก่อตั้งวัดป่าสุคะโตนะ คนก่อตั้งคือหลวงพ่อบุญธรรมนะซึ่ง ทุกวันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ ท่านอยู่ที่วัดหนองแก่เนี่ยตรงอำเภอแก้งคร้อ แต่ว่าหลวงพ่อคำเขียนมาเป็นผู้ สืบทอดแล้วก็วาง รากฐานนะ ให้กับ ที่นี่รวมทั้งพัฒนานะให้เป็นอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ ถ้าไม่มีหลวงพ่อคำเขียน ตั้งแต่เมื่อ 40 ปีที่แล้วเนี่ย ป่าสุกโตก็อาจจะ หดหายนะไม่มีความเป็นป่า อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้นะ เพราะว่า สมัยนะ 30-40 ปีที่แล้วก็ มีการบุกรุกแผ้วถางมีการลักลอบ ตัดไม้ แล้วก็มีภัยคุกคามอย่างอื่นเช่นไฟนะ หลวงพ่อท่านก็ช่วย เรียกว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเป็นกำลังสำคัญในการอนุรักษ์ป่าผืนนี้เอาไว้นะ จนเป็นที่ที่เราได้มาบำเพ็ญภาวนาได้อย่าง สงบสุขแล้วก็ เงียบสงัดนะ รวมทั้งมีสิ่งอำนวยความสะดวกพอสมควร หลวงพ่อคำเขียนนะ เป็นพระที่มีหลายมิตินะ หลายคนรู้จักท่านในฐานะที่เป็น พระกรรมฐานนะพระป่า แต่ว่าตอนที่อาตมารู้จักท่านครั้งแรกเมื่อปี 23 เนี่ย รู้จักท่านในฐานะที่เป็นพระที่ทำงานพัฒนาชุมชน ตอนนั้นเนี่ยยังคิดว่าท่านเป็นพระบ้านนะซึ่งจะว่า เป็นพระบ้านก็คงใช่นะเพราะว่าตอนนั้นท่านเป็นเจ้าวาดที่ท่ามะไฟหวานนะ วัดภูเขาทองเนี่ยก็ เป็นวัดบ้านนะ หลวงพ่อท่านไป ดูแลนะ ที่จริงท่านขึ้นมาที่นี่ก็เพื่อ จะมาอยู่วัดป่าสุกโตนั่นแหละตั้งแต่ปี 19 แต่ตอนหลังโยมที่ท่ามาไฟนิมนต์ให้ท่านไป ช่วยนะเป็นเจ้าวาดที่นั่น นะตั้งแต่ปี 2021 เนี่ย ท่านก็ไปอยู่ที่นั่นประมาณนะ 4-5 ปี จึงค่อยกลับมาที่นี่ปี 25 ช่วงที่อาตมารู้จักหลวงพ่อคำเขียนก็ท่านเป็นเจ้าวาดวัดภูเขาทอง แล้วก็ มีงานหนึ่งที่ท่านเอาใจใส่มากนะนอกจากสอนชาวบ้าน แล้วก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีความสามัคคีกันเลิกทะเลาะเบาะแว้ง งานนั้นคืองาน ศูนย์เด็กนะ ตอนที่ท่านจัดตั้งศูนย์เด็กเมื่อปี 21เนี่ย ท่านไม่รู้เลยนะว่า มันเป็นศูนย์เด็กแห่งแรกของจังหวัดชัยภูมิ และท่านคงจะไม่รู้ว่ามันเป็นโครงการที่สร้างปัญหากับท่านมากนะ เพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยบนหลังเขาเนี่ยมันเป็นเขตสีชมพูนะ คนรุ่นใหม่สมัยนี้คงไม่รู้จักแล้วล่ะเขตสีชมพู มันคืออะไรนะ มันก็คือเป็นที่ ปฏิบัติการนะของ คอมมิวนิสต์นะสมัยก่อนบนหลังเขาเนี่ยนะ ก็เป็นพื้นที่ปฏิบัติงานของคอมมิวนิสต์ ถ้าเป็นฐานที่มั่นเขาเรียกว่าเขตสีแดง นะหรือว่าถ้าเป็นเขตที่ มีอิทธิพลนะกว้างขวาง ก็เรียกเป็นเขตสีแดงอันนั้นอันตราย นะ แต่ว่าเขตสีชมพูก็คือเป็นที่ที่เขาออกมาปฏิบัติการนะ แต่ว่ายังอยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่รัฐ ศูนย์เด็กเนี่ยซึ่งมันไม่น่าจะมีอะไรเนี่ยนะ แต่ว่า พอมันเกิดขึ้นจากพระนะซึ่งอยู่บนเขา ไกลหูไกลตาเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ ระแวงว่าเนี่ยหลวงพ่อท่านเป็น แนวร่วมกับคอมมิวนิสต์หรือเปล่า ทำไมถึงมาทำ กิจกรรมอย่างนี้บนหลังเขา นะต้องการสร้างแนวร่วมต้องการสร้างความนิยม นะ ให้กับพวกคอมมิวนิสต์ไหมนะเพราะว่าสมัยก่อน อะไรก็ตามที่ดีๆ เช่นโครงการพัฒนาถ้าหากว่าไม่ใช่เกิดจากการริเริ่มของเจ้าหน้าที่รัฐ รัฐจะระแวงนะ ว่ามีแผน นะมี อะไร ซุกซ่อนหรือว่ามีเบื้องหลังหรือเปล่า อันนี้เป็นสายตาของรัฐ นะสมัยก่อนที่ กำลังสู้กับคอมมิวนิสต์ สมัยที่อาตมาขึ้นมาเนี่ยบนหลังเขาเนี่ย นะ ตอนนั้นเนี่ย คุณวณีเนี่ยซึ่งมาที่นี่ด้วยเนี่ยก็ ขึ้นมาด้วย ตอนนั้นเนี่ยเรียนจบไปหลายปีแล้ว ชาวบ้านเนี่ย ก็ยัง ระแวงว่าเอ๊ะเรา เป็นนักศึกษาหรือเปล่านะ และคำว่านักศึกษาสมัยนั้นเนี่ย มันก็คือซ้ายคือพวกนิยมคอมมิวนิสต์นะ นั่นก็จะทำการ ตรวจสอบจดจ้องเรา ทั้งที่ตอนนั้นขึ้นมานี่ก็เพราะอยากจะมาช่วยงานหลวงพ่อเรื่องนี่แหละศูนย์เด็ก นะ แล้วก็อยากจะทำให้ มีความมั่นคง ตอนนั้นก็ทราบว่าหลวงพ่อท่านกำลังจะทำ สหกรณ์ข้าวนะ สหกรณ์ข้าวก็คือ เป็นร้านค้านั่นเองเป็นร้านค้าที่เอาข้าวมาขายชาวบ้าน ในราคาที่ไม่แพงนัก เพราะสมัยก่อนเนี่ยข้าวบนหลังเขามันแพงมาก เพราะตอนนั้นยังไม่มีถนนนะจากแก้งคร้อ ขึ้นมา บนหลังเขาเนี่ยนึกภาพนะมันไม่มีถนนเลยจากแก้งคร้อ มันมีถนนจากแก้งคร้อแต่มันมาหยุดแค่ตีนเขา แล้วที่เหลือต้องปีนเอานะ เพราะนั้นข้าวมันจะราคาแพงมาก นะ ชาวบ้านที่ยากจนก็ต้องซื้อด้วยราคาที่แพงแล้วก็เกิด ปัญหาหนี้สินตามมา ท่านก็เลย หลังจากที่ ศูนย์เด็กของท่านเนี่ย เริ่มจะไปได้ดีนะมีคนสนับสนุน ท่านก็เลยอยากจะทำ สหกรณ์ข้าว ก็เลยมาช่วยท่านทำผ้าป่าข้าว ทีแรกคิดว่าจะมาสนับสนุนงานศูนย์เด็กของท่านเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย อาตมาทำ NGO แล้วก็ งานที่ทำอันหนึ่งก็คืองาน ช่วยเหลือเด็กขาดอาหาร พวกเราจะนึกไม่ถึงนะเมื่อ 40 ปีที่แล้วเนี่ยเมืองไทยซึ่งเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำเนี่ย เด็กขาดอาหารจนตายเนี่ย มีเป็นแสนนะ มีเป็นแสนแล้วก็ที่ทุพพลภาพหรือว่าเจ็บป่วยเนี่ยมีเป็นล้าน เดี๋ยวนี้ ภาพนี้มันก็เลือนหายไปแล้วนะ การที่ได้ขึ้นมา เพื่อช่วยงานหลวงพ่อเนี่ยนะ มันก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนเพราะ ทำให้ได้รู้จักท่าน แล้วก็ตอนนั้นก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าท่านเป็นพระกรรมฐานนะ3 ปีต่อมาพอคิดจะบวชนะก็มีเพื่อนมา แนะนำว่าบวชกับท่านดีกว่านะเพราะว่าท่านเป็นพระกรรมฐาน เขาบวชมาแล้วนะแล้วก็รู้สึกว่าได้ประโยชน์ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ชี้เห็นว่าหลวงพ่อท่าน นอกจากเป็นพระกรรมฐานแล้วท่านก็ยังเป็น พระที่ทำงานพัฒนาชุมชน ซึ่งแต่ก่อนมีชื่อเสียงนะ เพราะพอท่านมา ย้ายมาสุกโตเนี่ย ตั้งแต่ปี 25เนี่ย ท่านก็มีโครงการหลายอย่างเพื่อจะช่วยชาวบ้านให้พ้นจากปัญหาหนี้สิน ตรงจุดที่เรานั่งเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นพุทธเกษตรนะ ก็เป็นพื้นที่หลวงพ่อจัดเอาไว้สำหรับการทำสวน เรียกว่าสวน ผลไม้แล้วก็เพื่อส่งเสริมเกษตรผสมผสาน ท่านอยากให้ชาวบ้านเนี่ยเลิกการปลูกมันหรือการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ซึ่งมันมีแต่ทำให้ชาวบ้านเป็นหนี้เป็นสิน เพราะว่าต้นทุนก็มาก แต่รายได้ ก็น้อยราคาก็ไม่แน่นอน สู้ ปลูกพืชเพื่อเลี้ยงตัวเองดีกว่าเหลือค่อยขาย นะท่านก็เลย ทำเป็นแบบอย่างนะปลูกพวก ไม้ผลเช่นลิ้นจี่ ลำไย แล้วก็มีพื้นที่ส่วนหนึ่งสำหรับ ให้ชาวบ้านมาปลูกผัก ชักชวนชาวบ้านมาปลูกผักนะจะได้พึ่งตัวเอง ไม่ต้องไปซื้อ อะไรทุกอย่างจากตลาดนะ สมัยก่อนเนี่ย นะพริกก็ต้องไปซื้อเอา นะอยากจะทำส้มตำทุกอย่างก็ซื้อหมดแม้กระทั่งมะละกอ ที่จริงไม่ใช่สมัยก่อนเท่านั้นนะสมัยนี้ก็เป็นอย่างนั้น ท่านก็อยากให้ชาวบ้านเนี่ย รู้จักพึ่งตัวเอง แม้เงินจะน้อย รายได้จะน้อยแต่ว่า ก็จะมีรายจ่ายน้อยด้วยก็จะไม่เป็นหนี้เป็นสิน ที่นี่เรียกว่าพุทธเกษตรนะ แต่ว่าทำไม่สำเร็จนะเพราะว่า เหตุปัจจัยหลายอย่าง ตอนหลังท่านก็เลยมาทุ่มเทกับเรื่องของการสอนกรรมฐาน พวกเราที่มาที่นี่เนี่ยหลายคนก็ได้เห็นกิตติศัพท์ของหลวงพ่อในฐานะที่เป็นพระกรรมฐาน แต่ว่า ท่านเคยมีบทบาทนะ ในด้านอื่นมาก่อน การที่หลวงพ่อท่านมาอยู่ที่ วัดป่าสุกโตแล้วก็ พยายามที่จะ ปักหลักที่นี่เนี่ยก็ จะว่าไปแล้วก็เป็นสิ่งที่ เรียกว่า ไม่เหมือน เพื่อนพ้องหมู่มิตรนะเพราะเพื่อนพ้องหมู่มิตรเนี่ย จะนิยม อยู่ วัดแถวแถวเมือง เช่นวัดสนามในวัดโมก พ่อหลวงพ่อ เทียนซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคำเขียน ท่าน อยากจะสอนธรรมให้คนที่อยู่ในเมือง แล้วก็พยายามชักชวนหลวงพ่อคำเขียนให้ ไปสอนธรรมให้กับคนเหล่านั้น อยู่เนืองๆนะหลวงพ่อท่าน ก็ไปนะอยู่ทุกครั้งแต่ว่าท่านก็อยากจะมา ปักหลักที่นี่นะ เพื่อที่จะได้ให้เป็นที่นะสำหรับ สอนกรรมฐานทีแรกก็ท่านก็คงอยากจะสอนชาวบ้านนะ เพราะเห็นว่าชาวบ้านนี่ไม่ค่อยมีโอกาสเหมือนคนในเมืองอันนี้ก็แปลกนะ เพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยคนในเมือง จะห่างเหินพระแต่ว่า พอมีวัดสนามในมีวัดโมกเนี่ยมันก็เป็นที่ที่คนในเมืองจะได้มาปฏิบัติธรรม ท่านก็นึกว่าเนี่ยอยากจะให้คนในชนบทนะพวกบ้านป่าเมืองเถื่อนเนี่ย สมัยนั้นที่นี่เป็นอย่างนั้นจริงๆได้มีโอกาสได้เรียนรู้ธรรมะบ้าง แล้วก็ไม่ใช่แค่ให้ทานรักษาศีลแต่ว่าทำกรรมฐานด้วย ท่านก็เลย พยายามกลับมา หรือว่าเรียกว่าปักหลักที่นี่ แล้วก็ ตอนหลังนะ ไอ้ที่ที่มันไกลนะ ไกลผู้คนไกลเมืองนะ มันก็กลายเป็นที่ที่คนในเมืองจำนวนมากนะจะเรียกว่า ทั่วประเทศก็ได้นะ ได้หันมา ใช้เป็นที่ภาวนา อันนี้อาจจะไม่ใช่เป็น ความตั้งใจแรกๆของท่านนะ ท่านนึกถึงชาวบ้านมากกว่า ท่านอยากให้ชาวบ้านได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม นะเหมือนคนในเมืองบ้างเหมือนกับที่ท่านเห็นที่วัดสนามในวัดโมก นะ หรือว่าวัดป่าพุทธยานนะซึ่งเป็น จุดตั้งต้นแรกๆนะของหลวงพ่อท่าน จะเรียกว่าชีวิตท่านเปลี่ยนเพราะกรรมฐานก็ว่าได้นะ ก่อนที่จะมาบวชพระเนี่ยครั้งที่สองเนี่ยคือเมื่อปี10เนี่ยคือ50ปีที่แล้วเนี่ย ท่านเป็นหมอธรรมนะเป็นหมอธรรม นะ หน้าที่ของหมอธรรมอันนี้คือ ขับไล่ผีนะจับผี นะ หรือว่าปัดรังควาน นะเพราะนั้นเนี่ยจะต้องมีความรู้ในเรื่องของเวทมนต์คาถา และที่ท่านเป็น หมอลำหรือหมอธรรมหรือว่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆคือหมอไล่ผีเนี่ยนะส่วนหนึ่งก็เพราะว่าท่านมีความรังเกียจผีมากเพราะว่าทำให้ ลูกพี่ลูกน้องท่านตายนะชาวบ้านสมัยนั้นก็เชื่อว่าเนี่ยเป็นเพราะผีทำ หมอจะขับไล่ยังไงก็ไล่ไม่สำเร็จนะจนเด็กตายเนี่ย ท่านก็เลยแค้นก็เลย เป็นหมอทำซะเองเลยนะ ทำหน้าที่นึงคือไล่ผี แต่ว่า ก็ มีใจโน้มเอียงไปในทางธรรมะเหมือนกันเพราะเคยบวชเณรพอได้ข่าวว่าหลวงพ่อเทียน มีพระรูปหนึ่งชื่อหลวงพ่อเทียนเนี่ย สอนภาวนา ที่น่าสนใจนะอยู่ที่จังหวัดเลย ท่านก็เลยอยากจะไปเรียนรู้ นะตอนที่ไปเรียนเนี่ยท่านก็อึดอัดนะเพราะว่าสิ่งที่หลวงพ่อเทียนสอนเนี่ย นอกจากจะ ไม่มีเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เวทมนต์คาถาแล้วเนี่ยนะ ก็ยังไม่เน้นความสงบนะหลวงพ่อคำเขียนตอนนั้นเป็นโยมเนี่ยท่านเน้นความสงบมาก แล้วก็บริกรรมเนี่ยจนจิตนิ่งเกิดนิมิตนะสามารถจะ เรียกว่า ทำให้ตัวนี่ใหญ่คับห้องก็ได้ นะแล้วก็ ความสงบก็ทำให้ท่านเนี่ยนะติดนะท่านเล่าว่าเนี่ย ภาวนาจนไม่อยากจะไปทำงานเลย นะไม่ว่าจะเป็น ทำนาทำไร่นะหรือว่าไปทำหน้าที่ของหมอธรรมเนี่ย ท่านมีสองอาชีพนะ ทำนาด้วย นะ แต่พอมาปฏิบัติกับหลวงพ่อเทียนเนี่ย ยกมือ นะ 14-15 จังหวะเนี่ยนะเพื่อให้เกิดความรู้ตัวให้เกิดสติ นะไม่ในเรื่องความสงบไม่ต้องปิดตาเปิดตา ท่านก็ได้เห็นอานิสงส์นะ แม้ว่าใหม่ๆเนี่ย 2-3 อาทิตย์แรกเนี่ยขลุกขลักมาก หลายคนเนี่ยถ้าเกิดรู้สึกว่าปฏิบัติธรรมมันยากเนี่ยนะ เพราะอุปสรรคเยอะเนี่ยให้รู้ว่าหลวงพ่อเขียนท่านเจอหนักกว่าพวกเรา แต่ท่านก็ไม่สู้ไม่ถอยเพราะท่านเป็นคน เรียกว่าไม่ยอมแพ้ใครมีความเพียรมาก นะก็ทำให้ท่านได้เห็นอานิสงส์ของการ เจริญสตินะจนกระทั่ง ตัดสินใจบวชนะ จากพระจากฆราวาสเนี่ยก็มาบวชพระ จากหมอธรรมนะก็หันมาเป็นพระกรรมฐาน นะ จากคนที่ มุ่งมั่น ทำอะไรก็จะเอาเป็นเอาตายไม่ยอมแพ้ใคร ก็กลายเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน แต่ก่อนท่านบอกว่าเนี่ย ใครทำอะไรได้เท่าไหร่เนี่ยท่านจะต้องทำให้ดีกว่า นะใครเกี่ยวข้าวนะวันหนึ่งได้ นะ ได้50นะ50 กรัมเนี่ยท่านจะเกี่ยวให้ได้100ท่านบอกว่าเนี่ยถ้าท่านไม่ได้มีธรรมะไม่มีกรรมฐานนะคงตายไปแล้วเพราะ ไอ้ความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะ ไม่ยอมแพ้ใครเนี่ย นะพอได้ธรรมะในชีวิตท่านเปลี่ยนนะจิตใจท่านก็เปลี่ยน แล้วก็ มาสอนธรรมะกับพวกเรา พวกเราเนี่ยถ้าหากว่าใครที่ได้มีโอกาสฟังธรรมจากท่านเนี่ย จะรู้ว่าเนี่ยธรรมะข้อหนึ่งที่ท่านเน้นอยู่บ่อยๆนะ ก็คือ เห็นนะอย่าเข้าไปเป็น อันนี้เนี่ยมันมีความสำคัญมากทีเดียวนะสำหรับ ผู้ปฏิบัติไม่ว่าใหม่หรือเก่า นะ คนที่ปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยนะ เวลามีอะไรเกิดขึ้นไม่ใช่เป็นความคิดหรืออารมณ์ นะ ก็จะไปพยายามไปกดข่มพยายามไปผลักไสนะ ซึ่งก็ กลายเป็นว่าหลุดเข้าไปเป็นนะ เห็นความโกรธอยากจะผลักความโกรธอยากจะข่มความโกรธ ปุ๊บเดียวกลายเป็นผู้โกรธไปซะละ นะ แต่ว่าสิ่งที่ท่านสอนคือว่าให้เห็นเฉยๆ นะให้เห็น นะถ้าใครเนี่ยแยกแยะได้ว่าเห็นกับเป็นมันต่างกันยังไงมันจะช่วยได้เยอะเลย แต่ถึงจะแยกไม่ออกนะแต่ว่ารู้หลักเอาไว้เนี่ย ในที่สุดก็จะเข้าใจนะว่า เห็นเนี่ยมันสำคัญมากทีเดียว นะ เพราะว่ามันช่วยทำให้ อารมณ์ต่างๆไม่ว่าบวกหรือลบนะไม่ว่าสุขหรือทุกข์เนี่ย เข้ามาครอบงำจิตใจไม่ได้ เจอแล้วก็เห็นอย่างเดียว ไม่ต้องไปผลักไสแม้สิ่งที่เกิดขึ้นกับใจนั้นมันจะไม่ดี เช่นความเครียดความฟุ้งซ่านความโกรธ นะ คนที่มาปฏิบัตินะ นาทีแรกเนี่ยนะก็คิดแต่จะไปกำจัดไปกดข่มไอ้สิ่งเหล่านี้เพราะเห็นว่าไม่ดี ซึ่งมันเป็น ขั้วตรงข้ามนะกับการที่ปล่อยใจเผลอ ไอ้ตอนไม่ปฏิบัติเนี่ยก็ปล่อยใจเผลอไปตามอารมณ์เหล่านั้น ไม่ได้คิดว่ามันเป็นโทษ พอมาปฏิบัติก็รู้ว่ามันไม่ดี พอรู้ว่าไม่ดีเนี่ยก็ตั้งหน้าตั้งตาจะกดข่มมันอย่างเดียว นะ แต่ท่านสอนว่าให้เห็นเฉยๆนะความเครียดมีก็เห็นมันเฉยๆนะไม่ต้องทำอะไรกับมัน นะ อีกคำหนึ่งที่ความหมายใกล้เคียงก็คือรู้ซื่อๆหรือรู้เฉยๆ นะซึ่งหลวงพ่อเทียนเนี่ยท่านก็ เอามาย้ำนะ ว่าเป็นหลักการปฏิบัติของท่านซึ่งมีประโยชน์มาก ถ้าเรารู้เฉยๆรู้ซื่อๆเนี่ยนะ ไอ้อารมณ์ใดก็ตามเนี่ย มันก็เล่นงานเราได้ยาก แต่ถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงนี้นะ หรือวางใจไม่เป็น จะเข้าไปกดข่มก็ดีหรือว่า เผลอ เข้าไป ฟุ้งตามมันก็ดีเนี่ยก็เสร็จมัน ได้เห็นเนี่ยอย่าเข้าไปเป็นเนี่ยนะ แม้กระทั่งพระ ที่มีการปฏิบัติมีประสบการณ์เนี่ย ก็ต้องนะใช้เป็นหลักในการปฏิบัตินะเพราะว่า บางทีมันเกิดนิมิตนะเกิดความสงบเกิดปีติขึ้นมานะบางที มีความรู้เกิดขึ้นเนี่ย นะความรู้มากมายที่ไม่นึกไม่ฝัน ไม่คิดว่าจะเจอ ถ้าไม่เห็นนะ ก็จะเข้าไปเป็นเลย บางทีก็เกิดจินตญาณบางทีก็เกิด ความหลงนะ ซึ่งมันเป็นกับดักที่จะต้องเกิดขึ้นนะ กับคนที่ ปฏิบัติไปนานๆนะ เขาเรียกว่ามันเป็นวิปัสสนูปกิเลส วิปัสสนู นะ ปกิเลสอย่างหนึ่งนะก็คือไอ้มันมีความรู้มันมีอะไรต่างๆผุดขึ้นมามากมายซึ่ง คนเนี่ย ถ้าไม่มีสติพอนะ ก็จะไปคิดว่าเนี่ยตัวเองรู้แล้วตรัสรู้แล้วนะ แต่ที่จริงเนี่ยมันเป็นจะเรียกว่า ความหลงอย่างหนึ่งก็ได้ มันเป็นอุปกิเลสอย่างหนึ่งนะซึ่งเป็นกับดักของนักปฏิบัติ นะที่จัดเจนแล้ว นะแต่ถ้าเกิดว่า นะ จำมั่นนะ มั่นคงนะในหลักเนี่ยนะเห็นอย่าเข้าไปเป็นเนี่ยมันก็จะผ่านไปได้ นะผ่านไปตลอดเห็นไม่เข้าไปเป็นเนี่ยมันเป็นอุบายหรือเป็นวิธีที่จะช่วยทำให้เราผ่านตลอด นะไม่ว่าอารมณ์อกุศลหรือว่าไม่ว่าอารมณ์กุศลใดๆก็ตาม ที่เป็นกับดักของนักปฏิบัติก็จะผ่านไปผ่านตลอดได้ คำสอนนี้ที่ท่านเน้นอีกอย่างนะคือ นะ ในทุกข์มีความไม่ทุกข์นะในโกรธมีความไม่โกรธ หรือบางทีท่านก็พูดว่าเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความไม่ทุกข์เปลี่ยนความโกรธให้เป็นความไม่โกรธอันนี้มันมีนัยยะว่าความทุกข์ก็ดีความโกรธก็ดีเนี่ย ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องผลักไส นะ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องผลักไส เราเพียงแค่เปลี่ยนมันเฉยๆนะเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นความไม่ทุกข์ นะเปลี่ยนความโกรธให้เป็นความไม่โกรธ มันเปลี่ยนได้เพราะในความโกรธมันมีความไม่โกรธอยู่ นะ จริงๆแล้วทุกข์เนี่ยนะ ตามคำสอนอริยสัจสี่เนี่ย ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องกำจัดนะทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ ไอ้สิ่งที่ต้องกำจัดหรือละเนี่ยก็คือสมุทัย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกข์เนี่ยเพียงแค่กำหนดรู้หรือเพียงแค่รู้นะ แล้วก็พิจารณามันเนี่ย มันก็จะเป็น ประตูนะไปสู่ นิโรธได้นะ อริยสัจข้อแรกเนี่ยมันเป็นประตูมันเป็น ช่องทางไปสู่ อริยสัจข้อที่2และข้อที่3นะ เจอทุกข์เนี่ยถ้าเราพิจารณานะ แทนที่จะผลักไสหรือหันหลังให้มันเนี่ยมันจะเห็นสมุทัย แล้วถ้าเราเห็นสมุทัยคือเห็นทุกข์แล้วเนี่ยนะ ไอ้การที่จะ นำไปสู่ความพ้นทุกข์หรือนิโรธเนี่ย มันก็เฉลยอยู่ในตัว เพราะว่าตัวเหตุแห่งทุกข์เนี่ยมันก็บอกว่า วิธีหรือหนทางแห่งความไม่ทุกข์เนี่ยคืออะไร เช่น กิเลสตัณหาเนี่ยหรือความยึดติดถือมั่นเนี่ยมันคือสมุทัยที่ทำให้ทุกข์ เพราะฉะนั้นคำตอบแห่งความไม่ทุกข์ก็คือ ไม่ยึดมั่นถือมั่นหรือปล่อยวางหรือว่า ละกิเลสซะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพิจารณาทุกข์เนี่ยนะ เราก็จะเห็น กุญแจที่จะนำไปสู่ความไม่ทุกข์ มันคล้ายๆกับสวิตช์ไฟนะสวิตช์ไฟเนี่ย มันจะทำให้เกิดความมืดในห้องก็ได้ แต่สวิตช์เดียวกันนั่นแหละมันก็ทำให้ห้องสว่างก็ได้ นะกุญแจเนี่ย มันจะใช้ล็อก ห้องก็ได้หรือว่ามันจะ เปิดให้เราไปสู่อิสระก็ได้ ไอ้คำตอบหรือคำเฉลยเนี่ยมาอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ นะมันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า ความโกรธความหลง นะถ้าเราเห็นมันดูมันเป็นเนี่ยเราก็จะเห็น กุญแจนะสู่ความไม่ทุกข์สู่ความไม่โกรธสู่ ความไม่หลงได้นะเพราะฉะนั้นแทนที่จะไปกำจัดมันผลักไสมันหันหลังให้มันนะก็ ให้รู้จักเห็นรู้จักมองรู้จักพิจารณานะหรือที่ท่านใช้คำว่าเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นความไม่ทุกข์เปลี่ยนหลงให้เป็นความไม่หลงเนี่ย นะ อันนี้มันเป็นหลักการปฏิบัติที่มีประโยชน์มากนะซึ่ง มันจะนำไปสู่ภาวะที่หลวงพ่อเขียนใช้ว่าไม่เป็นอะไรกับอะไรนะ ซึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งต้องอธิบายมาก ใครที่สนใจก็ไปศึกษาเพิ่มเติม เนื่องจากวันนี้เป็นวันนะคล้ายวันเกิดหลวงพ่อเนี่ยนะสมัยที่หลวงพ่อมีชีวิตอยู่ก็ ท่านก็ไม่อยากให้จัดกิจกรรมอะไรมากมายนะ แม้กระทั่งท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยก็คิดว่า เราก็ควรจะ ทำตามสิ่งที่ท่านสอนเนี่ยคือว่าไม่ต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตไม่ต้องเป็นในเรื่องตัวบุคคลนะ แต่ว่า ศิษยานุศิษย์เนี่ยก็อยากจะให้ วันนี้มันมีความหมายนะเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ของท่าน นะ วันสำคัญนะสำหรับวัดป่าสุกโตเนี่ยที่สืบเนื่องกับหลวงพ่อคำเขียนเนี่ยมี2วันนะ คือวันเกิดกับวันมรณภาพวันเกิดก็12สิงหา วันมรณภาพก็23สิงหานะ12สิงหาวันเกิดเนี่ยนะ ที่ทำกันมาต่อเนื่องมาหลายปีนะคือการ ปลูกป่าปลูกต้นไม้นะ วันนี้เราก็จะ ชวนกันไปนะไปปลูก ป่ากันที่ภูหลงนะ หลวงพ่อเนี่ยท่านให้ความสำคัญกับภูหลงมากในระยะท้ายของชีวิตท่าน เพราะว่าสุกโตท่านรักษาไว้ได้ท่านก็อยากจะให้ภูหลงเนี่ยมาเป็นป่าที่ ได้รับการอนุรักษ์ 2 พรรษาสุดท้ายท่านก็ไปจำอยู่ที่ภูหลง แต่ว่าท่านก็ชรามากแล้วนะ ก็เลยทำอะไรไม่ได้มากไม่มากเหมือนกับที่สุกโต แต่เราก็สืบทอดเจตนารมณ์ของท่านคือรักษาป่าที่นั่นเอาไว้ ก็ถือว่าเป็นนิมิตดีนะวันคล้ายวันเกิดของท่าน นะเราก็ ไปทำให้ต้นไม้เนี่ยมันเกิดขึ้นมากๆนะทำให้ป่าเจริญงอกงามเยอะๆนะเป็นการ สนองเจตนารมณ์ของท่าน นะวันนี้เราก็จะไปปลูกป่ากันนะตั้งแต่เช้า ส่วนวันมรณภาพ23สิงหาเนี่ยนะ เราก็ มันในเรื่องของธรรมะนะ12สิงหาเน้นเรื่องธรรมชาติ นะ23สิงหามันในเรื่องธรรมะเรื่องกรรมฐาน นะซึ่งก็เป็นอีก เรื่องหนึ่งที่ท่านให้ความสำคัญมาก แล้วเราก็จะปฏิบัติธรรมกันข้ามคืนเลย เราจะทำให้ความหลงดับไปนะ วันมรณภาพของท่านเนี่ยนะ เราจะทำมาช่วยกันทำให้ความหลงเนี่ยมันดับไป นะไม่ใช่ความหลงของใครความหลงในใจเรา12สิงหาเนี่ยเรามีกิจกรรม ตอนเช้าหรือกลางวัน นะส่วน23สิงหาเนี่ยนะ เรามาทำกิจกรรมกลางคืนกันนะตั้งแต่22สิงหาเนี่ย ปฏิบัติข้ามคืนจนกระทั่งไป ถึงทำวัดเช้า23สิงหาซึ่งเป็นวันมรณภาพของท่าน สองอย่างนี้สำคัญทั้งคู่นะ ปลูกธรรมะ นะกับปลูกธรรมชาตินะ ปลูกป่าให้งอกงามแล้วก็ดับความหลงให้ไปให้หมดไปจากใจ นะ วันเกิดเรามีกิจกรรมกลางวันนะ วันมรณภาพเรามีกิจกรรมกลางคืนนะ ทั้งหมดนี้ก็ เพื่อ ระลึกถึงท่านเป็นอนุสรณ์ ให้กับท่านแล้วก็ เพื่อความเจริญงอกงามนะของเราให้สมกับว่าเราเป็นศิษย์ของหลวงพ่อ เช้านี้ก็เพียงเท่านี้นะกราบพระ